นี่ ปูม้า ตำเผ็ดนะคะมื้อนี้ตำเผ็ดๆเลยมาค่ะ แซ่บนัว เจ๊อ่ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะ ข้าวปุ้นก่อน ถั่วพูจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนจ้าสำหรับมื้อนี้นะคะ มาเจอกับเอมอีกแล้วค่ะ กับช่องเอมี่ Channel สำหรับมื้อนี้นะคะ เอมพาทุกคนเลยค่ะ มากินนี่ ตำปูม้าจ้าทุกคนตำปูม้าไหลบัวจ้าทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวเอมในการทำคลิปนะเด้อค่ะ กับช่อง Amy Channel นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ ก็มีนะคะ Amy Channel เหมือนกันเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องปองไป นี่ปูม้ามีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ นี่ นี่ไซส์นี้กันเลย โอ้ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง ตำใส่ไหลบัวจ้า มาค่ะทุกคน ผักแกล้มเฮามื้อนี้นะคะ ก็จะมีมะระนะคะ มีถั่วพูนะคะ พี่น้อง ถั่วพูจ้าก็สิมีผักสลัดนะคะ แล้วก็มีข้าวปุ้น มาแกล้มมาเมี่ยงนำกัน มาเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายมากินนำกันเด้อ สูดน้ำเบิ่ง ไม่แห้งเงา แซ่บๆค่ะพี่น้อง นี่ ปูม้า ตำเผ็ดนะคะมื้อนี้ตำเผ็ดๆเลย มาค่ะ แซ่บนัว เจ๊อ่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ข้าวปุ้นก่อน ถั่วพูจ้า แซ่บค่ะพี่น้อง เผ็ดไหม ตำเผ็ดด้วยค่ะ ไหลบัว ข้าวปุ้นแก้ม พี่น้อง แซ่บๆค่ะ กินไปก็เหื่อย่อยไปพี่น้องจ้ามันฮ้อน ก่อนฮ้อน โอ้ เอากินบะหมี่รสจ้ะ แซ่บๆทุกคน สวงบักคักจ้ะ ว้าย เผ็ด เผ็ด ตำใส่บักพริกแห้งนะคะมื้อนี้เผ็ด เนื้อปู หวานจ่วยๆ เผ็ดค่ะพี่น้อง พริกหลาย เผ็ด สุดยอด โอ้ยเผ็ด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 กินบ่เบิดดอกค่ะ เผ็ด มีหลังไมค์ค่ะลูกชาย <laughs> เนื้อปู สุดยอด แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง ถ้ามาตำเผ็ดก็บ่แซ่บนะคะ ว่ามันจะดับคาวเนาะ ไปต่อหลังไมค์เลยค่ะ ขอตัวลงฮ้านก่อนเด้อค่ะ เผ็ด เดี๋ยวสิไปต่อหลังไมค์ <laughs> ขอบคุณทุกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ารับชมเอมนะคะ กับช่องเอมี่ Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า